สวัสดีครับ สวัสดีเด็กผีทุกคนที่ผ่านทางมาทุกคนทุกท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจแล้วก็ช่องเล็กๆของเราครับ LSW แฟนผี <sighs> เพื่อนๆ เด็กผียิ้มสู้ต่อไปครับผมเมื่อคืนนะครับผมหลังเกมนะครับที่เราจะมาคุยกันวันนี้ หลังเกมเมื่อคืนนะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเราครับผมเปิดบ้าน รับการมาเยือนของทาง เลสเตอร์ซิตี้นะครับแล้ว เราไม่สามารถเอาชนะได้ด้วยผลสกอร์ที่ทุกคนน่าจะรู้ดีนะครับเป็นผลสกอร์ที่เราไม่ค่อยต้องการเท่าไหร่ก็คือผลเสมอ ถ้าเราเสมอนะครับในเกมเมื่อคืนนะครับทุกคนรู้ดีครับมันจะเกิดอะไรขึ้น การลุ้น top four ยากแน่ๆนะครับผมสำหรับ เกมเมื่อคืนนะครับ เรามาดู line up นะครับผม 11 ตัวจริงของทั้ง 2 ทีมกันนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมาในแผน เขาเรียกว่า 4-4-2 ก็ไม่เชิงอะเป็น 4-3-1-2 ได้ไหม เพราะว่าบรูโน่ เฟร์นันเดสเล่นเป็นเหมือน false nine นะครับผม มือประตูครับเป็นดาวิด DKR นะครับผมทางแบ็คขวาเป็นทาง เดียโกดาโร่คู่เซนเตอร์นะครับผมราฟาเอลวารานไล่มาเลยนะแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับผมแล้วก็ลุคชอ ส่วนนะครับกองกลางวันนี้ 3 ตัวนะครับใช้เป็นทางเฟรชนะครับผมแล้วก็ ปอป็อกบานะครับผมแม็กโทมิเน ส่วน นะครับผม ตัวทำเกมรุกก็แน่นอนครับมันมีปอป็อกบานะครับกับทางบรูโน่ที่เล่นด้วยกัน แล้วมีอิลังกากับทางจาดอนซันโชนะครับคอยวิ่งสอดหรือวิ่งเติมนะครับทำได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะ ส่วนนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมมือประตูแน่นอนครับผมปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผม แบ็กซ้ายนะครับกัสตันเย่นะครับผม แบ็กขวานะครับผมเป็นทาง จัสตินนะครับผมเจมส์จัสติน ส่วนนะครับผมคู่เซนเตอร์ใช้เป็นโฟโฟน่านะครับผมกับทาง เด็กเก่าแมนยูอะจำชื่อไม่ได้นั่นแหละนะครับผมแล้วก็มียูนิเตลมันนะครับผมมี เมนดี้นะครับผมแล้วก็มี เอสพีฮาวอะไรสักอย่างหนึ่งอะ <laughs> ไม่อยากจำชื่อแม่งเหี้ย แล้วก็มี แนวรุกนะครับเป็นทาง เมนิสันนะครับผมแล้วก็มีเอชลีบาน หน้าเป้าเป็นเฮียนาโช นะจ๊ะ เกมเมื่อคืนนะครับผมเป็นเกมที่ ผมไม่ค่อยชอบแม่งเหี้ยเท่าไหร่เลยอะ มันไม่ค่อยดีเลยนะเกมเมื่อคืนสำหรับลูกทีมของเรานะครับผมสำหรับทีมของเราเลย เปิดมา 5 นาทีนะครับผมไม่เกิน 5 นาทีอะ เลสเตอร์ไม่ใช่ดิ ผมจำไม่ผิดเมื่อคืนแอชลีย์บาร์นนะครับผมประมาณ ไม่ถึง 10 นาทีดีนะครับแอชลีย์บาร์นได้มีโอกาสยิง 2 ครั้งนะครับครั้งแรกเป็นลูกโหม่ง ครั้งที่ 2 ยิงเกือบเข้า เล่นอะไรกันอยู่แมนยูไม่เข้าใจเหมือนกันเมื่อคืนทำไมปล่อยให้ ตัวรุกหรือว่าหน้าเป้าของเขามีโอกาส ที่จะ ยิงเยอะขนาดนั้น ถ้าทุกคนฟังเสียงผมก็น่าจะรู้ผมเซ็งนะครับ ผ่านไป 5 นาทีนะครับ ลุคชอนะครับ เสียใบเหลือง นะครับผมได้ใบเหลืองไปเลยเรียบร้อย ทีนี้เกมฝั่งขวาของเรานะครับ เกมรับฝั่งไม่ใช่ฝั่งขวา ฝั่งซ้ายดิเกมรับฝั่งซ้ายของเราเลยเป็นลุ่มรวมครับ ลุคชอไม่กล้าเล่นหนัก แล้วก็ทุกคนไม่กล้าเล่นหนักทางฝั่งซ้ายเลย เพราะฉะนั้นทำให้ทาง เจมส์เมดิสันแม่งโคตรเด่นเลยเมื่อคืน เด่นมากนะครับสำหรับเจมส์เมดิสันนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือแม่ง แม็กทอม กับ แม็กไกว ทั้งสองแม็กเลยมึงจ่ายบอลกันเหี้ยมาก ครึ่งแรกนะครับ ถ้าเกิดใครดูมีลูกที่แม็กทอมิเน่ใช่ไหม วางยาวนะครับ ข้ามสนาม2ครั้ง แต่ ไม่ตรงเป้าเลยฮะ ครั้งแรกย้อนหลังซานโชครั้งที่2ไม่รู้เปิดไปไหนไม่มีคน แม็กทอมก็เล่นอย่างเหี้ย บอกได้เลยว่าเกมเสมอเมื่อคืนโอเคครับมีคนพอใจ แต่ผมเองผมไม่พอใจเพราะว่า มันเป็นเกมที่เราควรจะชนะแล้วเราเก็บ3แต้มได้เว้ย มันจะทำให้เรารุ้น top 4ได้มากกว่านี้ แต่คุณไม่ชนะเมื่อคืนเสมอด้วยซ้ำคุณจะเอาอะไรไปลุ้น top 4กับทางอาร์เซนอล ในเมื่ออาร์เซนอลมีเกมตกค้างประมาณอีกนัด2นัด แล้วถ้าเกิดเขาชนะเกม วันนี้ตอนเย็น จบเลยนะ จบเลยนะ คือคุณตอนแรกคุณทิ้งห่างเขาอะ แล้วคุณกลับมาพลาดเองนะครับผมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มันเป็นเรื่องที่น่าโมโหมากครับเพื่อนๆที่เราเก็บผลคะแนนไม่ได้แล้วก็นักเตะของเราดูเล่นแบบ คือเล่นกับทีมชาติทำไมมึงเล่นดีกันจัง แล้วทำไมกลับมาเล่นที่สโมสรมันเป็นเรื่องนึงอะ มันเป็นเพราะอะไรหรือ ซัมเมอร์นี้เราต้องโละทั้งแผงจริงๆสำหรับใครที่ไม่มีใจที่จะเล่นให้กับแมนยู แม็กโทมินีครับผม1คนควรไปมากๆ ฝีมือไม่ถึง ถ้าพูดว่าถึงซัมเมอร์เนี้ยเราจะ ผมอยากให้ทีมมันเป็นยังไง ถ้าในใจผมนะโละแม่งเลย ลูกหม้อสโมสรอะไรแม่งไม่เกี่ยว แม็กโทมินี1คนเลยครับที่ ไปแม่งเลย ไปไหนก็ไป2เลยครับผมเจสซี่ลินการ์ดให้เขาไปที่ที่ดีเถอะเขาไม่ได้ลงแล้วนะครับ แม็กไกวถ้า มีทีมยื่นซื้อนะครับผมแนะนำขาย นะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แฮร์รี่แม็กไกวถ้าเกิดมีคนยื่นซื้อผมแนะนำขาย ลูกชอเล่นดีแล้วครับดิโอโก้ดาโลถ้าเขามีโอกาสที่จะไปที่ดีที่มันดีกว่านี้ให้เขาไปเถอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ให้เขาเล่นไปก่อนถ้าเกิดเรามีเงินซื้อแบ็คขวาครับ แบ็คขวาตัวใหม่ในตลาดมีเยอะแยะ ถ้า ซื้อมาแล้วดีกว่าดาโลดีกว่าวานบิซาก้า นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะระบายมากๆเลยก็คือแม่งเล่นอย่างเหี้ย แม่งโละตั้งแผงเลยได้ไหม โละทั้งแผงเลยอย่างแนวกลางอย่างเงี้ยโละแม่งเลย กองหน้ามึงโละแม่งเลย ไม่ต้องให้ใครเล่นซื้อคนใหม่มาเล่นไม่หมด คุณซื้อคนใหม่มาเปลี่ยนทั้งทีมเลย แม่งโมโหชิบหายเลยไอ้ห่า เล่นกันยังไงวะเกมเมื่อคืนเนี่ย นี่คือทั้งหมดนะครับของความในใจไม่ใช่หลังเกมมาบ่นท้ายเกมเฉยๆนะครับเพื่อนๆใครชอบคลิปประมาณนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันนะครับใครไม่ชอบไม่เป็นไรนะมาบ่นเฉยๆนะครับ วันนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบาย